อาศิรวาทราชสดุดีศรีกษัตริย์ ทรงสืบรัชชัชวาลเปี่ยมการ สมัย บรมราชาภิเษก เกริกเกรียงไกร ทศมภูวนายมิ่งใจ ประชา วโรกาส มิ่ง มงคล ดลสยาม เทิดพระนามแส่ซอง กองเว พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้า จอมราชา พระเมตตาโอบเอื้อเกื้อปวง ชน ของ พระไตรรัตนามาประสิทธิ์ ปวงเทวาสารทิศ นิมิต พร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธิไกร ในสกล บันดาลดล ขัตติยวงศ์ ทรงพระ เจริญ งามนารายณ์ ทรงสุบรรณเลิศ งามพระประเสริฐ ศิลปากร ฤทธิรงค์ ทรงสีกร อาจบวรสุบรรณ ระบิน งามที ฝีพายเพลิด ชาวีเฉิดสุดเฉิด ชิน ภายนาวา ทานก บิน พรังพร้อมสิ้นจีนมัน คง เฮ เอ่ย นบไตรรัตน์ อวยสิริสวัสดิ์ แด่พระองค์ เจริญชน ยิ่งยืนยง จากกรีวงดำรง นิรันดร์